ตอนนี้ก็จะให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งนะครับ ข้าวซะก่อน เบิ่งทั้งข้าวเบิ่งทั้งหญ้าครับ ปัญหาพี่น้องก็คือตอนนี้ก็โดยเฉพาะนะครับ ข้าวนาหว่านนะครับ พี่น้องก็จะมีปัญหานี่แหละครับ ในเรื่องของนี่แหละครับ ใบกว้างใบแคบนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมาเพราะว่าหยังครับ เพราะว่านาเฮาเองตอนนี้ก็มีปัญหานะครับ เรื่องหญ้า เพราะว่าหยัง เฮาเฮ็ดนาหว่านนะครับ เฮาเฮ็ดนาหว่านหญ้าก็จะเกิดครับ โดยเฉพาะก็จะมีผักบุ้ง มีขี้โอนนะครับ ใบกว้างใบแคบนะครับ กำลังแตกขึ้นมานะครับ อันนี้คือปัญหาที่จะมากินปุ๋ยพี่น้องนะครับ หลังจากฝนตกมา พี่น้องก็จะมาหว่านปุ๋ยนะครับ บาดนี้หว่านปุ๋ยนะครับ ก็ถ้าเฮาบ่เก็บวัชพืชตัวนี้ก็ถือบ้านเฮาเอิ้นว่าหว่านปุ๋ยให้หญ้ากินนำนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นที่พี่น้องเจอปัญหาตัวนี้ก็คือเป็นข้าวหยอดนะครับ ข้าวหยอดของผสมนี่นะครับ การแตกกอแตกหยังก็จะบ่ค่อยดี แตกบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะฝากพี่น้องไว้ เกี่ยวกับข้าวนาหว่านแห้งนะครับ ในเรื่องของวัชพืชก็สายตรงมาได้ครับ ทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ 089 949 ครับ 74141 นะครับ หรือพี่น้องก็ติดตามกะในคลิปต่อไปก็จะเก็บข้อมูลนะครับ ไปให้พี่น้องเบิ่งนำ หลังจากการลงทำลายแล้วนะครับ ของชุดปฏิบัติการของทีมงานของพระเอกตัวจริงครับ แบรนด์ของยูนิไลฟ์ครับ รับรองรับประกันคุณภาพ พี่น้องอาจจะได้ยินนะครับว่าตัวใดไปฉีดคุม หรือฉีดคุมฆ่า หรือฉีดเก็บหญ้าครับ ช่วงจะหว่านปุ๋ยครับ สายตรงมาได้ครับ ของทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ 089 949 ครับ 7441 ครับ รับประกันว่าพี่น้องบ่ผิดหวัง แล้วก็ในชุดปฏิบัติการตัวนี้ก็รับประกันว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ กบเขียดปูปลาพี่น้องนะครับ ก็ยังคงกลับมาเหมือนเดิม ยังมีเหมือนเดิมครับ เพราะว่าในส่วนของทีมงานคนเกษตรเงินแสนก็จะมีเทคนิคการใส่การฉีดหรือแนะนำพี่น้องเฮ็ดนาข้าวหว่านแห้งนะครับ ให้ถูกต้องให้ถูกวิธีครับ